อยากได้งานนี้มากเลยนะ องค์ ประกอบ ใน พิธีกรรม สื่อสาร ดวงวิญญาณ กรณี พิธี แกลมอ เหมือนเดิมเลยนะคะตัวนี้อาจารย์จะอธิบายอะไรคะ องค์ประกอบอย่างเดียวใช่ไหมที่ตัวเองจะต้องเอาไปตีใช่ไหม ตัวแรกมาก่อนเลยบทคัดย่อภาษาไทยภาษาอังกฤษเหมือนเดิมเอาตัวนี้มาลงเลยค่ะอาจารย์อาจารย์จะต้องลงพิธีกรรมแกลมอก่อนนะพิธีกรรมแกลมอ เสร็จแล้วอาจารย์จะต้องลงอัตลักษณ์ ชาวไทยกุย และอาจารย์จะต้องลงตัวไหนคะ จะต้องลงตัวไหนคะ องค์ประกอบ อาจารย์จะต้องมาวิเคราะห์ตัวนี้ว่าองค์ประกอบที่หนึ่งอาจารย์เห็นมีอะไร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  แล้วได้อะไรจากสิ่งที่อาจารย์มองเห็นตัวนี้นะคะและก็สรุป เมื่อสรุปเสร็จแล้วก็จะต้องเป็นบรรณานุกรม นะฮะที่เราเอามาใช้เสร็จไปเรื่องที่สองแต่เราจะมาหนักในเรื่องขององค์ประกอบ เพราะตัวนี้เขาบอกว่าองค์ประกอบเขาจะศึกษาองค์ประกอบดังนั้นคนที่เขาเขียน research มาก่อนเขาจะรู้ว่าองค์ประกอบของพิธีกรรมแกลมอมันมีอะไรบ้าง นะคะมันมีรูปแบบยังไงมันมีองค์ประกอบอะไรแล้วก็มันมีขั้นตอนกระบวนการยังไงแบบไหนถ้าเขาเรียงผิดเรียงอะไรเราก็จะอ่านปุ๊บเราก็จะรู้อันนี้เรียงผิดต้องไปอย่างนั้นต้องไปอย่างนี้อะไรประมาณอย่างนี้เป็นต้นนะคะเราก็จะหนักไปแบบนี้นะคะ ทีนี้องค์ไอตัวหนึ่งวิถีแห่งการบำบัดได้แล้วตัวที่สององค์ประกอบในพิธีกรรมสื่อสารดวงวิญญาณได้แล้วนะคะเราจะเอาอะไรอีก เราจะเอา สัญลักษณ์ใน symbolic in ceremony supernatural power case Gelmor ritual of the Thai Gui people น่าจะได้ เพราะอะไรคะเรากำลังศึกษา symbolic ก็เรียงมาเหมือนเดิมแต่มันจะไปหนักอยู่ที่ symbolic symbolic มันมีอะไรบ้าง มันมีดาบมีประเกิมมีคล้องมีโหม่งมีช้างมีม้ามีเส้นนู้นเส้นนี้เราต้องเอามาหมดทุกอย่างเราต้องเอาภาพมาลงและอธิบายตามภาพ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  นะคะแล้วสัญลักษณ์พวกนี้มันให้คุณค่าอะไรอาจารย์ต้องมองได้ก่อนว่าสัญลักษณ์ตัวนี้อาจารย์กำลังจะอธิบายอะไรหรืออาจารย์จะอธิบายแค่ว่ามันเป็นสัญลักษณ์หนึ่งที่อยู่ในพิธีกรรมเฉยๆหรือว่าอาจารย์จะบอกว่าสัญลักษณ์และคำสอน อาจารย์ก็จะตีไปว่าสัญลักษณ์ที่มันอยู่ในพิธีกรรมเนี่ยมันสอนอะไร มันมีความจำเป็นยังไงในพิธีกรรมแกลมอ มันมีได้ไหมหรือมันไม่มีได้ไหม มันก็จะลึกลงไปอีก มันก็จะลึกลงไปอีก แต่ถ้าเขียนแค่ว่าสัญลักษณ์ในพิธีกรรมสื่อสารดวงวิญญาณในพิธีกรรมแกลมอ แล้วก็ลงแค่สมมติว่ามันมีแค่12สัญลักษณ์หรือมันมีแค่10ตัว ก็ลงไปแค่10ตัว จบได้แค่นั้นฉันก็จบแค่นั้น ฉันไม่จำเป็นต้องบรรยายเพิ่ม เพราะฉันแค่จะศึกษาแค่สัญลักษณ์ ฉันไม่ได้ไปบอกว่ามันจะต้องมีคำสอนอย่างงู้น มันจะต้องอันนี้ แต่ถ้าเมื่อใดก็ตามที่มันวิเคราะห์สัญลักษณ์ เชิงคำสอน เห็นไหมมันไปแล้วเห็นไหมวิเคราะห์สัญลักษณ์เชิงคำสอนในพิธีกรรมสื่อสารดวงวิญญาณกรณีพิธีกรรมแกลมอ กลุ่มชาวไทยกุย เราเห็นอะไรคะอาจารย์ เราจะมีตัวนี้ analysis ตัวนี้มันจะมาบอกว่าคุณจะต้องไปขยายคำนี้ คุณจะต้องวิเคราะห์สัญลักษณ์ วิเคราะห์สัญลักษณ์มีกี่ตัวอ้าวมี5ตัวสมมติมันมี5ตัว2 3 4 5มันมี5ตัวใช่ไหมคะสัญลักษณ์มี5ตัวเอาตัวเนี้ยไปเป็นตัวถอดว่าไอตัวที่1มันสอนอะไรไอตัวที่2มันสอนอะไรไอตัวที่3มันสอนอะไรตัวที่4มันสอนอะไรตัวที่5มันสอนอะไรและตัวเองต้องบอกด้วยว่าวิธีได้มาซึ่งการถอดคำสอนเนี่ยมันจะเป็นคำสอนแบบพระพุทธศาสนาหรือมันเป็นคำสอนแบบชาวบ้านตัวเองต้อง definition เข้าไปข้างในด้วยนะว่ามันเป็นคำสอนที่ได้จากการสัมภาษณ์กลุ่มผู้ประกอบพิธีกรรมหรือผู้เป็นคนที่เป็นนักปราชญ์ต่างๆเหล่านี้และมันเป็นและจากผู้วิจัยได้พิจารณาแล้วถือว่าเป็นคำสอนเชิงอะไรนะเป็นคำสอนแบบชาวบ้านแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่มันมาแบบความกตัญญูกตเวทีมันจะไปแต่มันมีคำสอนอยู่บางลักษณะที่มีความสัมพันธ์กับทางพระพุทธศาสนาด้วยอย่างเช่นความกตัญญูกตเวทีไตรสิกขาขันติโสรจะความงามอะไรอย่างเงี้ยต่างๆค่ะอาจารย์เราก็สามารถเอาไปสัมพันธ์ได้โดยแบบไหนคะอาจารย์โดยแบบไหนบอกวิธีวิเคราะห์สัญลักษณ์เชิงคำสอนเชิงคำสอนในพระพุทธศาสนา เห็นไหมมันไปอีกแล้วเมื่อตะกี้ฉันกำลังเขียนแค่สัญลักษณ์ฉันได้แค่สัญลักษณ์มาแล้วนะอันนี้งานนี้ปิดจ็อบไปแล้วตีพิมพ์ไปแล้วพอเรามางานที่2คำสอนเชิงคำสอนเนี่ยฉันจะเอาคำสอนแบบชาวบ้านจะได้อีกหนึ่งงานฉันตีพิมพ์ไปแล้วนะพอเรามันเติมว่าวิเคราะห์สัญลักษณ์เชิงคำสอนในพระพุทธศาสนาที่ปรากฏในพิธีกรรมแกลมอเอาอย่างเงี้ยเป็นต้นพิธีกรรมแกลมอนู่นนี่นั่นอะไรประมาณนี้เป็นต้นนะคะเสร็จแล้วพอเวลามันมีคำว่าพระพุทธศาสนาเนี่ยตัวไหนล่ะที่มันเป็นคำสอนตัวเองเห็นสัญลักษณ์ตัวที่1ตัวที่2ตัวที่3ตัวที่4ตัวที่5ตัวนี้มันจะเป็นคำสอนแต่มันจะต้องเป็นคำสอนของชาวบ้านเอาใส่ชาวบ้าน ชาวบ้าน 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 ชาวบ้านเนี่ยเราเห็นเป็นชาวบ้านหมดแล้วนะ เราเห็นเป็นชาวบ้าน ชาวบ้าน ชาวบ้าน ชาวบ้านหมดแล้วนะ แต่ทีเนี้ยพอเวลาเอาคำนี้มาจับ เอาคำนี้มาจับ ตัวไหนมันเป็นตัวที่มีความสัมพันธ์กับพระพุทธศาสนา ชาวบ้านตัวสัญลักษณ์ตัวที่หนึ่งมันมีชาวบ้านอยู่ประมาณ3ตัว แต่อีก2ตัวเนี่ยมันมีความสัมพันธ์กับพระพุทธศาสนา ตัวที่2มันมีแบบชาวบ้านอยู่หมดทุกตัวเลย แต่มันมีตัวหนึ่งที่มีความเกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนา คือสัมพันธ์กับพระพุทธศาสนา ตัวที่3ไม่มีก็ตัดไป ตัวที่4อ้าวมีถ้ามีอยู่5ตัวก็บอก5ตัว มีอยู่2ตัวก็บอก2ตัว ที่มีความเกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนา ตัวที่5ถ้ามีก็มีไม่มีก็มีอ้าวมีสักหนึ่งอันซะ ตัวหนึ่งที่มันมีของพระพุทธศาสนา เอาตัวนี้ทั้งหมดที่เป็นคำสอนทางพระพุทธศาสนาเนี่ย เอามาไว้ในหมวดเดียวกัน ว่ามันมีคำสอนว่าอะไร อย่างเช่น กตัญญู กตเวที ขันติ ความงาม เอาสมมติอย่างนี้นะ ความงาม ศีลธรรม สมมติอย่างนี้ สมมติว่าคำพวกนี้มันเป็นคำทางพระพุทธศาสนา มันเป็นคำสอนทางพระพุทธศาสนา คำพวกนี้จะเป็นคำที่มีความสัมพันธ์กับทางพระพุทธศาสนา ได้แล้วชุดองค์ความรู้ จากสัญลักษณ์หนึ่ง วิเคราะห์สัญลักษณ์ แล้วก็นี่เป็นสัญลักษณ์ แล้วก็คำสอนที่มันออกมาเป็นของชาวบ้าน แล้วก็ตีออกมาว่าตัวไหนเป็นของพระพุทธศาสนา มันยังแถไปได้อีกนะ ถ้าจะตีพิมพ์แค่นี้ก็ได้นะ แถไปอีก แล้วไอ้คำสอนพวกนี้ มันมีประโยชน์ยังไง พลังมันมีประโยชน์ยังไง ไปลบข้างหน้าออก <laughs> ไปลบข้างหน้าออก คุณค่า ด้าน คำสอน ที่ ปรากฏใน พิธีกรรม ชาวไทยกูย กรณี แกลมอ เอาคุณค่านี้มาจับ เอามาจับตรงไหนคะปึ๊บเอามาจับตรงนี้กตัญญู ขันติอดทนนี่ แล้วไปตีใส่คน ตีกลับไปคืน ตีกลับไปคืน ความหมายของตีคำว่ากลับไปคืนนี่คือยังไง พิธีกรรมเหล่านี้มันอยู่กับคน คนมันมีมันจึงรักษาพิธีกรรมนี้เอาไว้ เมื่อคนมีจึงรักษาพิธีกรรมนี้เอาไว้ และพิธีกรรมมันอยู่กับคน คนมันอยู่กับพิธีกรรม คนไปอยู่ไหนจะมีพิธีกรรมความเชื่ออยู่ที่นั่น ทีเนี้ยกลุ่มพวกนี้เวลาเขาอยู่ด้วยกันแล้วเขาจะแสดงตรงนี้ออกมา จะแสดงตรงนี้ออกมา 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 เราก็เพิ่มไปว่าคุณค่า ด้านความกตัญญู โดยอธิบายกลุ่มคนพวกนี้ว่าเขามีลักษณะความกตัญญูยังไง เขาเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เวลาเขาจัดพิธีกรรมนะเขาขนของมาให้กันอย่างนั้นอย่างนี้ เวลาเขาเห็นคนเฒ่าคนแก่พ่อแม่พี่น้อง เขาต้องการอยากให้พ่อเขาหายแม่เขาหายป่วยอุ้ยเขาพากันมาโปะมาปัวกันนั่นเนาะค่ะ อาจารย์มองเห็นสิ่งดีๆที่อยู่ในพิธีกรรมไหมมองเห็นเนี่ยค่ะอยู่ในชุดความรู้ตรงนี้ ตัวที่สองคุณค่า เติมข้างหน้าไปคุณค่า เติมข้างหน้าไปคุณค่า โดยที่อาจารย์ไปมองว่าคุณค่าของความกตัญญูที่คนกลุ่มนี้มันมีน่ะ มันมีแบบไหน อาศัยที่ตัวเองไป research มาแล้วไปมองมาแล้วอ๋อเขามีแบบนี้แล้วอาจารย์ก็มาไล่ตรงเนี้ยเป็นชุดความรู้ของตัวเอง ซึ่งตรงเนี้ยมันเป็นการพิมพ์เองของตัวเองทั้งหมดอยู่แล้ว มันไม่ได้ไปคัดลอกจากของใครมาอยู่เลยใช่ไหมคะ ตรงนี้ก็จะกลายเป็นคุณค่าด้านคำสอนที่ปรากฏในพิธีกรรมของกลุ่มชนชาวไทยกุย กรณีศึกษาพิธีกรรมแกลมอได้กี่เรื่องแล้วคะ
สามสี่เรื่องแล้ว
โอ้ 3-4เรื่องแล้วเห็นไหมคะ พอเวลามันแตกคำมันใส่คำ keyword อย่างหนึ่งมันจะไปแบบหนึ่ง เวลาลบ keyword อย่างหนึ่งแล้วใส่แบบหนึ่งมันจะไปอย่างหนึ่ง แล้วมันจะหาอีกกลุ่มหนึ่ง มันจะต้องหาไปอีกกลุ่มหนึ่ง มันจะหาบางตัวใส่ keyword อย่างหนึ่ง มันจะไปหากับพิธีกรรม บางตัวกลุ่มหนึ่งมันจะไปหากับคน บางตัวใส่อีกคำหนึ่งมันจะไปหากับพื้นที่ บางตัวใส่อีกตัวหนึ่งมันจะไปหากับความวุ่นวายกับอะไรบางอย่าง เพื่อให้ได้มาซึ่งองค์ความรู้ตรงนั้นนะคะ มันขึ้นอยู่กับว่าคำที่เราเอาไปใช้ตั้งเป็นหัวข้อแล้วหาตามคำเอาไปตั้งเป็นหัวข้อแล้วหาตามคำโอเคไหมอันนี้ไม่ค่อยมีคนสอนหรอกนะ ก็จะมีแต่หนูบอกอย่างนี้ แล้วเด็กเด็กน่ะฟังปุ๊บหรือใครฟังปุ๊บอ๋อของทุกอย่างมันจะออกไปจากหัวข้อของมัน แต่ว่านักวิชาการเขาไม่ค่อยพูดกันเขาไม่ค่อยอะไรกันหรอกค่ะหนูก็ไม่เข้าใจหรอกหนูอาจจะสอนผิดสอนถูกก็ได้นะหนูไม่รู้ แต่เราทำแบบนี้แล้วเด็กมันไปเก็บความรู้มันเข้าใจมันปิดจ็อบให้เราได้ มันไปหาข้อมูลให้เราได้มันอะไรนะเพราะเขาฟังแล้วเขาเข้าใจ จากหัวข้อที่มันแตกออกไปแต่ละตัวแต่ละตัวแต่ละคำแต่ละคำแต่ถ้าอย่างนั้นเด็กมันจะจำสับสน มันจะจำเป็นท่อนเดียวกัน แล้วมันจะเรียงไม่ได้ เมื่อมันเรียงไม่ได้ปุ๊บเด็กไม่สามารถหาเนื้อหามาใส่ตาม keyword ต่างๆ ได้ ดังนั้นเวลาเด็กจะเป็น research จะเป็นวิจัยในชั้นเรียนจะเป็นวิจัยป.โทจะเป็นวิจัยป.เอกก็ตาม ตั้งหัวข้อให้เด็กให้มันได้ก่อน แล้วก็มีคำสำคัญให้เด็กให้ก่อนว่าใช้คำสำคัญอะไร แล้วก็ให้ไปดูวัตถุประสงค์ก่อนว่ามันเรียงวัตถุประสงค์ถูกไหมถ้าเขาจะศึกษาพิธีกรรมมันจะต้องอันดับแรกมันจะต้องศึกษาประวัติความเป็นมาของสถานที่ หรือศึกษาประวัติความเป็นมาของพิธีกรรมนั้นก่อนพอวัตถุประสงค์ที่2จึงค่อยศึกษาพิธีกรรม ศึกษากระบวนการองค์ประกอบของพิธีกรรมนั้นให้มันอยู่ในบทที่ 2 และบทที่ 3 ก็คือ ศึกษาคุณค่าที่ปรากฏในพิธีกรรม เด็กพวกนี้จะทำแบบนี้เด็กมันก็จะจบได้ เด็กมันก็จะจบเร็ว เพราะมันรู้ว่าอ๋อคุณค่ามันมีอะไร ถ้าเด็กมันสงสัยเอาเธอลองไปดูสิมันมีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ยกตัวอย่างให้มันดูเนี่ยนะ ฉันไปนั่นไปนี่นะ มันเห็นอย่างนี้แล้วก็ฉันออกมาอันเนี้ยมันคือตัว คุณค่าของมันอ้าวคุณค่าของเธอมันมีอะไร1 2 3 4 5 6แล้วเธอหาตัวนี้มาใส่แล้วเอาภาพมาใส่ประกอบมันก็คือจบปิดจ็อบได้รวดเร็วทันใจเลยโอเคนะคะ โอเค อาจารย์ไม่สงสัยบทความวิจัยแล้วเนาะกับบทความทางวิชาการ แล้วทีนี้
พักก่อนค่ะ
ค่ะ
หนูสนุกสนุกนะหนูสอน